สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ ผลฮานอยวันนี้นะครับ ก็พอได้อยู่นะครับ เข้ามา2น้อยนะครับ เรามาดูผล ประจำวันที่ 26 กันยายน 2563 ก่อนนะครับ ฮานอยรอบพิเศษนะครับ ผลออก 043 นะครับ ล่าง 99 นะครับ ผมวางให้ 1 กับ 6 นะครับ รอบพิเศษก็หลุดไปนะครับ รอบปกตินะครับ ออกบน 069 นะครับ ล่าง 24 นะครับ สำหรับตัว สายวิ่งสายรูดนะครับ มาตัวเด่นรองนะครับ และ เข้าตัวเจาะ 96 นะครับ 2 ตัวบนนะครับ รอบ VIP นะครับ ผลออกบนนะครับ 520 นะครับ ล่าง 72 นะครับ ผมวางให้ 7 และก็ 5 นะครับ ก็ เข้า สายวิ่งสายรูดนะครับ ตัวเลขล่าง 72 นะครับ ฮานอยประจำวันที่ 21 กันยายน 2563 นะครับ รอบพิเศษนะครับ ผมวางให้ 6 กับ 4 นะครับ ตัวเจาะนะครับ สำหรับ FC ใหม่ๆนะครับ ถ้ายังไม่ได้ดู เลขรัฐบาลผมก็ดูลิงก์ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบแนวทางผมก็ ไปเสี่ยงโชคได้นะครับ ขอให้ รับทรัพย์รวยปังๆนะครับ เห็นกันนะครับ ผมก็ลืมพูดเนาะ ว่าจอเลขอะไรนะครับ มาดู ชุดกันกันครับ 3ตัวนะครับวางให้964นะครับ461รอบพิเศษนะครับ ก็ผมฟัน ให้เป็น6นะครับ ถ้าชอบสีก็ วิ่งสีรูดสีแทนได้นะครับ64นะครับ61เลข41นะครับสำหรับ ตัวฟันเจาะนะครับ มาดูรอบปกติกันครับ ส่วนแนวทาง หวยลาวแล้วก็ดาวโจนนะครับผมจะลงให้พรุ่งนี้นะครับ เป็นช่วงเย็นๆนะครับ สักประมาณ 2-3 ทุ่มนะ ผมวางให้2กับ เฮ้ยพูดผิดนะ9กับ2นะครับ ตัวพันเจาะนะครับ96 92นะครับ94 95 26นะครับ28 24และ25นะครับ ดูชุดกันนะ ตัวชุดกันก็ ยังไม่ค่อยเข้ามานะ สำหรับ FC ที่มีงบน้อยก็ ซื้อเฉพาะตัว เจาะให้นะครับ8ตัว ถ้าใครชอบ สายวิ่งสายรูดก็เอาตัวที่แอด ฟันให้นะครับ ถ้ามันไหน แอดฟันให้ไม่ชอบก็ เอาตัว เด่นรองวิ่งแล้วก็รูดแทนได้นะครับ รอบปกตินะครับก็ฟันให้9เด้อ สำหรับสายวิ่งสายรูด ฟันเจาะนะครับ92 95 82รอบ VIP นะครับ วางให้5กับ2นะครับ52ครับผมสำหรับเลขเจาะ57แอดก็ต้องขอขอบคุณFC ทุกท่านนะครับที่เข้ามา รับชมวิดีโอและ กดไลค์ให้กับแอดนะครับ ถ้าโฆษณาขึ้นต้นคลิประหว่างคลิปและท้ายคลิปนะครับ ไม่ยาวเกินไปนะครับ ประมาณ 20-30 วิก็ ช่วยดูให้แอดหน่อยเด้อแอดจะได้มีรายได้จาก YouTube นะครับ แนวทางของแอดนี่แอดวางให้ จากสถิตินะครับ เลขเด่นที่ออกบ่อยที่สุดนะ แอดไม่เคยไปดูแนวทางของใครนะ เคยเป็นมันแอดไหมถ้าเราไปดู หลายๆอาจารย์แล้ว มันจะทำให้เราเผลอ ไปไปมามา ซื้อเลขไม่ถูกครับ แอดก็ชอบของแอดอย่างนี้นะ ก็เอามาแบ่งปันสำหรับ สมาชิก ในช่องและ FC ใหม่ๆทุกท่านนะครับ ถ้าใครชอบแนวทางของแอดก็ตามเด้อเสี่ยงโชค ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะ การลงทุนก็มีความเสี่ยงนะครับ มัวแต่คุยไม่ได้เขียน ชุดกันก็ไม่ค่อยเข้านะ สำหรับ FC ท่านใดมีงบน้อยก็ นะครับซื้อเฉพาะตัวเจาะ หรือตัวที่แอดฟันให้นะครับสำหรับสายวิ่งสายรูด ฟันให้5นะครับ52 56 26หมดแล้วนะครับ ฮานอยพรุ่งนี้ก็ขอให้แนวทางเข้ามา เหมือนวันนี้นะครับ ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ